ยบอกกับพ่อกับแม่บอกกับหลายๆคนนะครับว่าการไปเจอไอ้ไผ่พงศธรแต่ละเทือเนี่ยความรู้สึกผมนั่นคือความรู้สึกของการตื่นเต้นที่เจอดารา คนเดียวคนเดียวเลยครับ ในประเทศไทยเนี่ย ผู้อื่นผมก็ฮักนะครับแต่ว่าสำหรับไอ้ไผ่นี่เวลาเห็นเนี่ยผมสิแบบว่าสิบ่ค่อยเป็นโตเจ้าของสิเป็นแบบ สิมีอย่างที่แบบผิดปกติไปทั้งที่เป็นคนขี้ดื้อครับไอ้เพราะว่าด้วยความฮักด้วยความศรัทธาบอกคิดว่ามือหนึ่งคนที่เราได้ฟังเพลงเพิ่นได้ได้ยืนเบิ่งซื่อแล้วเขาสิมีโอกาสได้มายืนอยู่ใกล้เพิ่นแล้วแล้วอ้ายให้ตำแหน่งน้องฮักแบบนี้โอ้โหแบบ มัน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 เกินมันเกินสิ่งที่ที่คิดไว้เป็นความรู้สึก จากจากหัวใจของผมเลยว่าผมฮักอ้ายแฮงฮักแบบ ฮักฮักหลายเลยครับอยาก แม่นแม่นฮักแบบนั้นแหละ
จะรู้ว่าจะแค่ไหน
ฮักแบบ แล้วแล้วแบบที่นี่คือแบบด้วยความที่ฮักมันก็จักสีแสดงออกอย่างไรก็สิพยายามถามมาตลอดว่ามีอย่างให้น้องซอยบ่อ้ายซึ่ง
ครับ ครับผม
ซึ่งอยากแฮงอยากเฮ็ดแฮงอยากซอยเหมือนเหมือนอยากมีชีวิตเขาเรียกว่ามีส่วนกับไปเกี่ยวข้องในชีวิตอ้ายเฮ็ดอย่างก็ได้ที่แบบว่าได้ใกล้ได้เตะบอลใกล้ๆได้ได้มาอยู่ใกล้สิพยายามถามไอ้ไผ่ตลอดซึ่งด้วยด้วยนิสัยของไอ้ไผ่ครับพี่น้อง
ขอบคุณหลายๆครับ
บ่อยากบ่อยากรบกวนน้องๆบ่ใส่ความสนิทเพื่อสิเอาเปรียบน้องๆจักคนเลยครับนี่คือความคือความเป็นไอ้ไผ่ แต่ว่าแบบ ใจเขามันแบบ เขาอยากอยู่ใกล้เพิ่นน่ะ อยากอยู่ใกล้เพิ่นผมบ่เอิ้นตำนานผมบ่เอิ้นอีหยังทั้งสิ้นผมเอิ้นว่าอ้ายคือพลังคือพลังที่แบบว่าคนเขามาใกล้เขาจะฮู้เองว่าได้มารับรู้เองอันนี้คือความรู้สึกจากใจที่บ่มีโอกาสได้บอกกับอ้ายจักเทื่อครับก็อาศัย
ขอบคุณครับ
อาศัยไล่มือนี้ได้ได้เว้ากับพี่กับน้องว่า
ขอบคุณหลายๆครับน้องชาย นะครับ
ฮักแฮงครับ
อยากบอกว่าจริงๆแล้วโทรหากล้องอ่าแล้วก็ขอให้กล้องมาซอย นะครับจริงๆก็ ผมเชื่อว่าคนที่ได้สัมผัสบนเวทีได้คุย นะครับที่รู้สึกอบอุ่นเพราะว่ากล้องเขาเป็นคนที่เป็นกันเอง นะครับอาจจะติดตามมาตลอดนะครับในผลงานต่างๆแล้วก็ยิ่งเรามีโอกาสได้มาเตะบอลน้ำกัน
ครับ
นะครับได้มาหูจักกันนะครับวันนี้เรามีโอกาสได้มาทำงานร่วมกันอายขอบคุณกล้องหลายๆเด้อ
ขอบคุณครับอ้าย
นะครับขอบคุณที่ หนึ่งนะครับกล่องคือ คนบ้านนอก
ครับ
คนบ้านเฮา
ครับ
บ่เคยลืมถิ่นฐานนะครับและที่สำคัญก็คือกล่องเป็นคนที่มีความสามารถในการแต่งเพลง นะครับแล้วก็สร้างกำลังใจพี่น้องเฮามาหลายๆปีก็ขอให้กล้องนะครับเป็นไอดอล นะครับเป็นไอคอนเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องนะครับทั้งเรื่องราวของการแสดงในเวทีบทเพลง
ครับ
แล้วก็ รูปแบบในการใช้ชีวิต นะครับเราจะรู้สึกว่าเออกล้องเขาเป็นคนมวลจะโน้เซลคือบทคิดอย่างไรจริงๆแล้วน้องเป็นคนจริงจังนะครับ
ครับ
แล้วก็เป็นคนที่ เป็นแบบอย่างที่ดีได้ในการใช้ชีวิตของนักร้องรุ่นๆต่อๆไป
ขอบคุณครับอ้ายครับ
นะครับไม่ใช่แล้วนะครับสู้ๆนะครับขอบคุณมากๆที่ให้โอกาสได้มา
ขอบคุณนะครับอ้าย
ไลฟ์สดนำนะครับร่ำรวยกันทองสุขภาพด้วยครับเด้
ดีใจครับได้มาไล่ พี่น้องสิเห็นนะครับว่าผมขี้ดื้อกับทุกคนอีหลีขี้ดื้อแห้งเว้าหยอกว่าอย่างแต่มีคนหนึ่งที่ไผ่อยู่ใกล้ตัวผมสิเห็นเลยว่าบ่เคยเห็นผมเว้าบ่ม่วนกับไอ้ไผ่บ่เคยเห็นผมจับจ้วงหรือว่าเว้ายังบ่ดีแบบหยอกแม้แต่บางเทื่อหยอกเขาไอ้แสนหยอกเขาพี่ๆเขาเพิ่นก็อาจสิเครียดหรือบ่เครียดเขาก็
อครับผม ครับ
ด้วยความหักนะครับ แต่กับไอ้ไผ่นี่ผมบ่กล้าแตะเลย เป็นคนเดียวจริง ๆ ที่ที่หักและศรัทธาแล้วก็บ่กล้าแตะว่าไงว่าขี้ดื้อมันใดบ่กล้าหยอกไอ้ไผ่อ่ะบ่มีคำบ่มวนเลยครับ อันนี้ผมบอกจากใจเลยไอ้ไผ่ก็น่าจะฮู้ว่า ผมสิเว้ากวนผู้อื่นมาเบิด แต่ว่ากับไอ้ไผ่นี่สิกลายเป็นแบบเป็นคนผู้ใหม่เลย <laughs> คือบ่กล้ากวนบ่กล้าอย่างเพราะว่าด้วยความหักด้วยความศรัทธาในตัวอ้ายครับ
ครับไม่ใช่แล้วมีคำแค่สองคำที่อยากสิบอก หักแพงครับ
ครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆครับ
ครับผม
สุดยอดครับพี่น้องครับ
ครับผม
แต่ว่าพี่น้องครับ
ครับ
ก่อนที่จะออกไปเบิ้งครับ ผมว่าผมใส่ครีมกันแดดผสมรองพื้นกอดไอ้ไผ่ปกติถ้าเป็นกันแดดอื่นเป็นรองพื้นอื่นเสือไอ้ไผ่เปื้อนแล้วครับนี่คือว่าการจับผิวหน้าแบบเรียบเนียนนี่แหละครับผม
ได้ไปแล้ว
เฟนซันสกรีนครับผม นี่ขายก่อนก่อนปิดไล่
อ่ะทุกคนมารวมกัน
มาครับมา
นะครับล่าพร้อมๆกัน
ครับ
ให้อยู่ดีไม่แห้งอยู่แดงไม่
มา มา
โชคดีไม่ใช่ตลอดไปครับทุกคนทุกคนครับผมขออนุญาตแคปเป็นการถ่ายรูปกันนะฮะ
ถ่ายรูปครับมาทุกคนเลยครับ
อ่ะน้องๆแดนเซอร์เรามาลูก
ยิวยิวยิว
อ่ะมายิวอยู่ไหนครับ ยิวอยู่ข้างนอก
อ่ะจับจับสินค้าพร้อม
ทุกคนจับสินค้าด้วย
อ่ะมา
น้องแดนเซอร์ด้วยค่ะจับสินค้าคนละชิ้นค่ะ
ตอนนี้แบบบักเน่ก็ว่าเป็นตัวตนของตัวเองด้วยกัน
เป็นตัวเป็น
เป็นเป็นคือคนอยากสี่คนอยู่ ยืนตรงๆไหน
เราจะดูกล้อง
ทำไมต้องยืนคู่อ่ะ
เออ
เอากล้องอันนี้ก่อนนะเดี๋ยว
ว่าแบบแรกโคตรแข็งว่ะ
ครับ
เอาเอา แทนสิปฏิเสธ